ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะผมอยู่กับผมสยิมกึ๋ยเลื้อยลงถังแล้วนะฮะคุณรู้หรือไม่ฮะว่าลอยกระทงเนี่ยทำไมเราจึงต้องลอยกันนะฮะผมมาวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะฮะผมก่อนอื่นฝากขอจอขอใจแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมโดยประเพณีลอยกระทงนี้นะครับผมสันนิษฐานว่าได้มาจากอินเดียนะครับผมตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธนะครับผมลัทธิพราหมณ์เนี่ยเชื่อว่าลอยกระทงเพื่อบูชาพระแม่คงคาอันเป็นพระแม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมของอินเดียนะครับผมหรืออีกประการหนึ่งนะครับคือเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้านะครับผมคือพระนารายณ์ซึ่งบรรทมเศียรอยู่กลางเกษียรสมุทร เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยฮะจริงๆแล้วพระแม่คงคาครับผมตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับพระแม่คงคาประจำอยู่ที่แม่น้ำคงคานะฮะผมส่วนเทพที่ให้ดูแลน้ำทั้งหมดนะครับผมเราเรียกชื่อท่านว่าพระวรุณนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกด ถูกใจและกดแชร์เพื่อนๆด้วยนะฮะขอตัวไป สวดมนต์ก่อนนะฮะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ